สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาเข้าสู่ช่อง BualaiOfficial นะคะ จะเป็นการแนะนำให้รู้จักกับเทศบาลตำบลหนองบัวลายกันนะคะ อุ้ยลืมแนะนำตัวไปค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคณิตรานามศรีนะคะ หรือสั้นๆว่าขนมจีนตัวแสบก็ได้นะคะ ประจำเทศบาลตำบลหนองบัวลายค่ะ วันนี้นะคะ ขนมจีนจะนำทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับเทศบาลตำบลหนองบัวลายกันนะคะ กว่าจะมาเป็นเทศบาลตำบลหนองบัวลายนั้น ต้องมีระบบการดูแลทั้งบุคลากร รวมไปถึงชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวลาย เป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ ถ้าจะถามว่าทำทำไมเราถึงมาแนะนำสถานที่ของเทศบาลตำบลหนองบัวลายนะคะ จุดประสงค์หลักๆของเราก็เพื่อประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อดิจิทัล สนับสนุนเทศบาลตำบลหนองบัวลายค่ะ และเพิ่มช่องทางการติดตามให้กับบุคคลทั่วไปได้รู้จักกับเทศบาลตำบลหนองบัวลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ งั้นเราไม่รอช้ากันเลยเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เทศบาลตำบลหนองบัวลาย อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น ได้รับการจัดตั้งขึ้นเป็นเทศบาลตำบลหนองบัวลาย ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลของนายอำเภอบัวลาย ผู้ว่าราชการจังหวัด และกระทรวงมหาดไทย โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวลาย เป็นผู้บริหารสูงสุด มีภารกิจอำนาจหน้าที่ภายใต้ระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ และมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ลักษณะเด่นของพื้นที่ในด้านความร่วมมือของสี่ภาคีหลัก ประกอบด้วย ท้องถิ่น ท้องที่ หน่วยงานภาครัฐและประชาชน เทศบาลตำบลหนองบัวลาย แบ่งเขตการปกครองออกเป็นสี่หมู่บ้าน แปดชุมชน จำนวนหมู่บ้านในเขตเทศบาลเป็นพื้นที่ทั้งของหมู่บ้าน สองหมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่เก้า จำนวนหมู่บ้านในเขตเทศบาลที่มีพื้นที่บางส่วน จำนวนสองหมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่สิบ และหมู่ที่สิบเอ็ด เทศบาลตำบลหนองบัวลาย มีชุมชนทั้งหมดดังนี้ หมู่ที่หนึ่ง ชุมชนไตรรัตน์พัฒนา ชุมชนสระปทุมพัฒนา ชุมชนนาสวรรค์ ชุมชนประชาร่วมใจ และชุมชนบัวลายยั่งยืน หมู่ที่เก้า ชุมชนตลาดบัวลาย หมู่ที่สิบ ชุมชนนาเจริญ และหมู่ที่สิบเอ็ด ชุมชนหนองบัวพัฒนา รวมทั้งหมด สี่หมู่บ้าน แปดชุมชน ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพทางเกษตรกรรมประกอบด้วยข้าว อ้อย และมันสำปะหลัง ประชาชนประกอบอาชีพการปศุสัตว์ ได้แก่ การเลี้ยงโค กระบือ สุกร เป็ด ไก่ เป็นต้น โครงสร้างการบริหารเทศบาลตำบลหนองบัวลาย มีดังนี้ นายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวลาย สภาเทศบาลตำบลหนองบัวลาย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล และสำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษา และกองการประปา ปัจจุบันนี้เทศบาลตำบลหนองบัวลายยังไม่มีนายกเทศมนตรีอย่างเป็นทางการ ทางเทศบาลตำบลหนองบัวลายจึงมอบหมายให้นายจักรพงษ์ มิ่งแม้น ผู้อำนวยการกองช่าง รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวลาย
ค่ะและ อี พี นี้นะคะ เราแนะนำความเป็นมาของเทศบาลตำบลหนองบัวลายเพียงเท่านี้ อี พี ต่อไปเราจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับของเทศบาลตำบลหนองบัวลาย ค่อยติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ มาพูดคุยข้างล่างคอมเมนต์กันเลยค่ะ